เฮ้ยฝรั่งเศส
มีอะไรเหรออิตาลี
มีเงินพอที่จะเที่ยวไทยแล้วฝรั่งเศส
จริงเหรอ ฉันกำลังรู้ว่าเธอเก็บเงินไว้ในถังขยะ
อ้าวมาถึงแล้วทำไมฉันเห็นไทยมากับญี่ปุ่น
ก็เป็นเรื่องปกตินี่ อิตาลี
เฮ้ยนี่เธอไทยเรียกเราอะจิบมาเร็วใหญ่นี่ อิตาลีเธอมาเที่ยวเหรอใช่ใช่ฉันมากับฝรั่งเศสน่ะงั้นฉันจะพาไปวัดแห่งหนึ่งนะ Let's go
Let's go นี่คือต้นอะไรเนี่ย
อ๋อฉันรู้น่ะมันคือต้น
ต้น
ต้นสนพันปีน่ะ
แล้วอิตาลีนี่คือต้นตะเคียนไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับชาวไทยที่เขาพานั้นก็เพื่อเป็นการสักการะบูชาหรือเปล่านะนางตะเคียนที่อยู่ในต้นไม้ต้นนี้
จริงเหรอฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
ต้นตะเคียนเนี้ยอย่าไปยุ่งเลยก็แล้วกันนะอิตาลีมันไม่ดี
หน่อยอีนี่
โอ๊ย
แต่ลี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกนะญี่ปุ่นอย่ามาเผือกว่าเนี่ยต้นไม้นี่ก็แค่เป็นต้นไม้ธรรมดาที่เอาผ้าพันเพื่อกันความหนาวนะยังไม่อยากจะเชื่อด้วยว่า
เออทุกคนรีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
มีนางธิดาอะไรก็ไม่รู้อยู่ในต้นไม้อีกอย่างนะฉันนี่เป็นชาวต่างชาติจะไม่ต้องมาเชื่ออะไร
ว่าแล้วอิตาลีเขาทำผิดแน่นอน
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
งมงายของชาวไทยนี่หรอกดูสภาพมันสิ
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่ามาลบหลู่ข้า ข้าคือนางตะเคียน ผู้ดูแลรักษาที่นี่ ข้าดูแลคนดีมามากต่อมากแล้ว แต่เจ้ากลับมาลบหลู่ข้าเนี่ยนะ ข้าจะลงโทษเจ้า อย่างเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่
ไม่นะ